สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกค่ะ ก็วันนี้แม่ค้านะคะจะมารีวิวเพิ่มเติมในส่วนของ อาตัว Samsung เอส เจ็ด ตัวรองท็อปของทางร้านนะคะ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานตัวเครื่องนะคะ ก็จะให้ดูก่อน เปิดกล่องให้ดูก่อนนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ กล่องก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ภายนอกนะคะ กล่องสวยงามนะคะ ข้างหลังก็จะมีคำอธิบายนะคะ ส่วนข้างในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย มีคู่มือนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ คู่มือข้างในนะคะ แล้วก็ ไปไม่ได้ อ่า แล้วก็ข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ เป็นตาซัมซุงนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ หูฟังนะคะ พร้อม แล้วก็จะมีเข็มให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีเดี๋ยวก็คือแม่ค้าก็จะไล่ใส่ให้ทุกอันเนอะ เป็นเข็มจิ้มซิม นะคะ อ่ะ ปิดก่อน เดี๋ยวหาเข็มสักครู่ อ่ะ มาแล้วค่ะ ก็จะเป็นเข็มอย่างนี้นะคะ เป็นเข็มจิ้มซิมอย่างนี้เนาะ ก็ ให้ดูภายนอกกันก่อนแต่ละสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ แสง แสง ต้องการแสง โอเค นี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำ กระจกนะคะ ข้างหน้าเป็นกระจก ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นตัวรองท็อปเป็นพลาสติกเงานะคะ ก็จะมี Samsung เอส เจ็ด นะคะ อย่างนี้ ตีตาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองเงาเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เนาะ สวยงาม ข้างหน้าก็เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ สีขาว สีขาวก็สวยนะคะ อย่างนี้เลยเนาะ อ่า นะคะ ข้างหลังก็จะตีตา Samsung นะคะ Made in by Samsung นะคะ ก็จะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ สามารถเข้าไปตั้งภาษาไทยโดยเข้าที่แอปนะคะ แล้วก็ Setting ตั้งค่า แต่ปกติแม่ค้าก็จะตั้งไปให้แล้วนะคะ แล้วก็หาคำว่า language นะคะ หรือว่าตัว A ที่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แตะไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเลือก language อีกทีนึง เลือกภาษาไทย นะคะ ไม่ยากนะคะ กดออก ใครเปิดอันนี้ไว้ อ่ะ โอเคนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ จะรีวิวสีขาวดีกว่านะคะ สวยดีขึ้นดี ก็การใช้งานนะคะ การตั้งค่าอะไรต่างๆ ก็คือเหมือน เหมือนเครื่องแท้นะคะ เข้าโหมดตั้งค่าแล้วก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ อ่า อันนี้โบกอากาศได้นะคะ ซ้ายขวาบนล่างนะคะ ตัวนี้แม่ค้าเปิดราคาถูกมากนะคะ ก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถือว่าโอเคสำหรับตัวเครื่องสเปคนะคะ กล้องนะคะ กล้องล็อตนี้ กล้องโอเค กล้องชัดอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายหน้าสดให้ดู นี่นะคะ สำหรับหน้าสดกลางคืนนะของแม่ค้าก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ ใช้ได้เลยสำหรับ รุ่นนี้สเปคนี้นะคะ ส่วนกล้องกล้องหลังก็ถือว่ามันมีเอ่อมันมีโหมดฟุ้งฟริ้งอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ โหมดหน้าฟุ้งฟริ้งเนาะ สามารถเลือกได้นะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของการโหลดแอปก็เหมือนแท้นะคะ ตัวนี้ ก็เข้าไปเลือก Wi-Fi ก่อนนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลือกที่ Wi-Fi นะคะ เปิดปุ๊บแล้วก็ค้นหา Wi-Fi หรือว่าจะเป็น สามจี หรือ สี่จี นะคะอ่า Wi-Fi ขึ้นมาแล้ว การเข้านะคะ โหลดแอปก็คือเข้าที่ Play Store เหมือนกันนะคะ เหมือนของแท้แหละ ก็ถ้าลูกค้ามี Play Store ของตัวเองมีเขาเรียกอะไรอะ Gmail ของตัวเองแล้วก็สามารถเข้าไปตั้งเข้าไปได้เลย ก็คือเข้าคำว่าที่มีอยู่นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มี Gmail ก็สมัครไม่ยากนะคะ เข้าคำว่าใหม่แม่ค้าก็จะมีลิงก์สำหรับการตั้งสร้าง Gmail ใหม่นะคะ แต่อันนี้ก็คือมีอยู่แล้วเนอะจะได้ไม่ ไม่ช้านะคะ ภาษา อ่า เปลี่ยนภาษาไม่ยาก คือปกติแม่ค้าก็จะโหลดไปให้ลูกค้านะคะ เมื่อก่อนเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ได้โหลดให้แล้วนะคะ ลูกค้าไปโหลดเอง เพราะว่า บางท่านยังไม่เข้าใจนึกว่าเป็นเครื่องใช้แล้วบ้างอะไรบ้างนะคะ แม่ค้าก็เลยตัดปัญหา ไม่โหลดเลยนะคะ ลูกค้าไปโหลดเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้แม่ค้าโหลดให้ก็บอกได้นะคะ เราก็จะโหลดไปให้ลูกค้านะคะสำหรับแอปนะ อ่า ก็จะใช้ Gmail ของร้าน แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ เราโหลดให้หลายเครื่องไปเนี้ย พอไปถึงลูกค้าเนี่ย บางทีมันก็จะ เขาเรียกอะไร มันจะล็อกนะคะสำหรับ Gmail นี้ก็คือให้เราใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องตั้ง Gmail ใหม่อยู่ดีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ไฟมันไม่ค่อยสว่าง โอเค อย่างนี้นะคะ ก็เข้าคำว่าแอปนะคะ เหมือนทั่วไปเลย เหมือนเครื่อง Samsung เลยแท้เลยนะคะ เข้าคำว่าฟรีนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้นะคะ ติดตั้ง ยอมรับนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะโหลด อะไรเนี่ย อ๋อ แนะนำให้โหลดแป้นพิมพ์แม่นๆมาดีกว่านะคะ M A N ขึ้นภาษาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโหลดแป้นพิมพ์ใหม่มานะคะ อ่า ติดตั้งแป้นพิมพ์ก่อนเนาะ เพราะว่าแป้นพิมพ์ในเครื่องเนี่ยเราเข้าไปเลือกได้เหมือนกัน เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่ตัว A เหมือนเดิม เนาะ แล้วก็ไปที่พื้นฐานนะคะ แป้นพิมพ์ Android เข้าไปเลือกภาษา อ่า มีไทย แล้วก็ อ่า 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 อังกฤษแล้วกันค่ะ สองภาษานะคะ อ่า โอเค เราเข้าไปโหลดแอปใหม่ โอเค ก็จะมาแล้ว ไม่ยาก ลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เข้าเล่นได้เลย อันนี้เดี๋ยวจะ อังกฤษ ทำไมอังกฤษมันเป็นอย่างนี้วะ อืม เดี๋ยวค่อยตั้งค่าใหม่ อ่ะ เดี๋ยวตั้งค่าแป้นพิมพ์ใหม่ แป้นพิมพ์มาแล้ว เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะคะว่าสำหรับแป้นพิมพ์อันใหม่เนี่ยทำยังไงนะคะ เปิด นี่ก็คือสเปคนะคะ จะเช็คให้ดูนะคะว่ายังไงนะคะ สำหรับตัวรองท็อปตัวนี้นะคะ รอสักครู่หนึ่ง อ่า ไปที่ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ สเปคก็คือโมเดล เอส เอ็ม จี เก้าสามศูนย์ เอฟ นะคะ อ่า Android หกจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เอ็ม ที เค เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะคะ กล้องนะคะ หกจุดสอง ล้านนะคะ Memory Card นะคะ อยู่ที่ อ่า สอง ยี่สิบสี่ จิกนะคะ แรมอยู่ที่ อ่า สอง จิกนะคะ สองคอเนาะ ก็กล้องหน้ากล้องหลังเท่ากันนะคะ หกจุดสอง อ่า มาละ แป้นพิมพ์มันแม่น เดี๋ยวแม่ค้าจะเข้าไปตั้งแป้นพิมพ์แล้วกัน เดี๋ยวลูกค้าจะ เอ๊ะ ทำไมแป้นพิมพ์มันมีภาษาแปลกๆนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้เนาะ ภาษาและการป้อนข้อมูล มาแล้ว แตะไปที่ข้างหน้าเลย เราเลือกแป้นพิมพ์มาปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ข้างหลังตรงตัวเฟืองนะคะ คำว่าต่อไป แล้วก็เลือกเลย แค่นี้เรียบร้อยโอเคนะคะ ต่อไปนี้เราจะพิมพ์อะไรแป้นพิมพ์แม่นๆ มันก็จะขึ้นมา อ่า สวยงามนะคะ ใช้ได้ละ อืม เดี๋ยวแม่ค้าจะโหลดอีกแอปหนึ่งนะคะ ซี พี ยู Z แล้วกันค่ะ ซี พี ยู X แล้วกันค่ะ ติดตั้งสักครู่นะคะ ส่วนแอปเมื่อตะกี้นี้ อ่า แอป Messenger นะคะ ก็คือลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในเครื่องแล้วเนาะ ก็เนี่ยถือว่าโอเคอยู่สำหรับการใช้งานการโหลดแอปก็ถือว่าไวอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า เปิด ซี พี ยู X แล้วกันนะคะ เข้าดูสเปคนะคะ ซี พี ยู X ขึ้นสี่คอ <laughs> ค่ะ ซี พี ยู สี่ คอ ซี พี ยู X ขึ้นนะคะ อ่า อะไรวะเนี่ย ตึ๊ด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  แรมอันนี้ก็ขึ้นอยู่แรมอยู่สองจิกนะคะ อืม ซี พี ยู X ขึ้นแรมสองจิก เนาะ อะไรอีกเนี่ย ก็คือคร่าวๆให้แรมมาเยอะมากเลยอะสองจิกนะคะ ส่วนเนี่ยภายใน internal internal store ก็คือ memory ภายในนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ จิกนะคะ รุ่นนี้ให้มาก็คือมันจะเป็นแบตฝังในนะคะ แบตฝังในการใส่ซิมนะคะ จะใส่ข้างบนนะคะ มีถาดซิม อ่ะ มีเข็มจิ้มจิ้มไปตรงๆนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่นะคะ แป๊บหนึ่งขนาดซิมนะคะ จะเป็นนาโนซิมนะคะ สองอันนะคะ ก็จะใส่ตามรูปนี้นะคะ เป็นรอยตัด ก็ใส่ตามรอยตัดตามนี้นะคะ นี่ ซิมหนึ่งนะคะ อย่างนี้เนาะ หรือว่าจะใส่เมมเพิ่มที่เป็นรูปเมมเห็นไหมคะ หรือว่าถ้าไม่ใส่เมมพอแล้ว ยี่สิบสี่ จิก ก็ใส่ซิมอย่างนี้อีกอันหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ แค่นี้เนาะ ก็ถือว่าจบนะคะสำหรับการรีวิว <laughs> รีวิวพื้นฐานนะคะ ทั่วไปนะคะ สามารถบวกอากาศซ้ายขวาหน้าหลัง ซ้ายขวาบนล่างนะคะ อ่า ปิดเปิดเป็นซัมซุงไหม บางคนสงสัย อันนี้ปิดสวยงามนะคะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ แก้ได้ เดี๋ยวดูอันนี้ นี่นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นซัมซุงนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เปิดซิ เปิดก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส เจ็ด เหมือนกันนะคะ อย่างนี้เลย สวยงามมากนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมเคสติดฟิล์มกระจกนะคะ อุปกรณ์พร้อมนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ